รถหนา ท่าที่แบบสอนเราได้หลายอ่ะ ไป ได้อยู่เฮ้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องอีแบมเบอลีนนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปหาของกินแบบธรรมชาติ ที่ช่วงนี้ฝนกำลังตกนะคะ เป็นช่วงทำนาใช่ไหมกาเกต
เออ
กาเกตจะเป็นคนที่แบบบ้านนอกที่สุด เท่าที่เคยรู้มาอะไรอย่างเงี้ย เพราะเมื่อก่อนเราเคยแบบขโมยกันด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าการหากินของเราครั้งเนี้ย มันจะคืออะไร ไปดูกันค่ะ ละ อุ้ยใส่แมสกวดเหรอคะ
ตัว
เกียร์บอกว่า อาจจะร้อนนิดนึงนะคะ เพราะว่าแดด ไปใส่เกียร์ซับรถ พี่เกด
โอ้ยขอยานไฟไหม้ไฟไหม้ รถเกียร์
โอ้โห ควันช่างกล้าช่างมั่น สวัสดีทักทายนะคะ เอาวิงเอาวิง
ไปยังไปทางเอ็มบี
บ่มีอยู่บ้านบ่เคยซื้อ
ยืมวิง วิงกับกะคุ
สวิงพูดใหม่ดิ
สวิงกับ กะคุภาษาไทยก็อื่นมันจะว่าทุคุถังคุถัง
มองแมนเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษเช่นเจ๊ตุ๊กนะคะพาเราไป
บักชาตูเกาหลีมึงก็เอาหน้ากากออกบักชาตูเกาหลี
อะไรกับป้า โอ้ยบักท่านบอ
บ้า
กะวิงก่อนมันสิคำก่อน
แมน เราได้ ของครบแล้วนะคะ สิ่งที่เราเตรียมมาก็คือไม่ได้เตรียมหรอกมาเอาข้างบ้าน
โอ้ลืมเปิด
เดี๋ยวเราจะพาไปดูสิ่งที่เราจะไปตามหากันนะคะ
ไปค่ะไปค่ะ
Go! มันแสบกว่าลาบงัวอยู่บอกผู้สาวไหมเธอนั้นลีลาท่าทางมันได้
รถหนา
นั่งครับจ้านั่งเกตนะ
เป็นห่างว่ะ
เป็นยัง วินติ
เออ
วินหลดตอนนี้เราก็พาเด็กแก๊งเรามาถึงที่ทำมาหากินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะมา
เทน้ำพวกก่อน
เดี๋ยวเราจะไปเริ่ม
ไปแบมอ่ะ
อันนี้ก็คืออุปกรณ์ของเรานะคะ ใครที่แบบว่าอีสานแท้ๆจะรู้เลยว่าถ้าเราเตรียมอุปกรณ์แบบนี้มาเราจะมาทำอะไร ใช่ค่ะมันถึงฤดูกาลที่เราจะมาซ่อนฮวกซ่อนฮวกกันแล้วฮวกเนี่ยก็คือลูกออสนะคะ ลูกออสก็คือเป็นลูกของกบนะคะ ตามภาษาอีสานเราจะชอบกินชอบหมกชอบออมทั่วไปแหละตามภาษาอีสานมากินแบบนี้มากินของที่มันแปลกๆแต่ว่ามันแสบที่สุดในบรรดาแบบเอียงแบบนี้แหละ
ฮวกออก
อันนี้คือไม่ได้แมงดาน้อยด้วยอันนี้คือฮวกนะคะแต่เราจะเอาในตัวที่มันใหญ่ๆนะคะอันนี้คือตัวมันยังเล็กอยู่
มันมีทาบ่ทาที่แบบสอนเราได้หลายอ่ะมีบ่ ไป ได้อยู่ไป
สะออนว่ะอุ้ย
แมงเต่าแมงเต่า
นี่สะเออ อันนี้ก็คือฮวกนะคะเราจะเลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆมันเพิ่งออกสะออนพี่น้องเอ้ยมันก็คือเรากับลูกเกดเนี่ยนะคะเป็นหมู่หักกันมาตั้งแต่น้อยหากินน้ำกันเกดนี่สิเป็นคนหากินบ่หมานสู่แบมนะคะต้องบอกว่าเกดแบบมันบ่สวย
เอ้าเป็นหยังกูคือสอนบ่ได้วะ
มันหากินบ่หมานย้อนว่าตะกี้นี่มันมักหลักหันหลังนิดเดียวเขากำลังสอนนะจ๊ะมันมักหลักเอาหัวเข้าไหม
มันแสบกว่าลาบงัวอยู่บ่ผู้สาวไหมเธอนั้นลีลาท่าทางมันได้คือเฮาจังน้อยอยู่บ่เบิ่งส่งแล้วฝันเรือดำน้ำเทียบกับปลาคอยดูก่อนเศร้าปันเขียนอีโมสุกโต น่าคือ
ไฮบางหันก็คือแบบหวกมันกำลังโตน้อยๆมันกำลังแบบเป็นเพราะว่าฝนเพิ่งตกมาแต่เขาสิไปเปลี่ยนไฮไหมที่หวกมันกำลังใหญ่แล้วกำลังปงขาเป็นหวกกบอันนั้นก็คือหวกแบบอัน
หัวเขียดอีนา
หวกเขียดอีนาฮะฮะ <laughs> สำเนียงย้อก็คือสกล
เขาสิไป สอนหัวกบเขาสิไปสอนหัวกบกันแต่ว่าตอนนี้มันมีแต่หัวเขียงข้างหัวขี้ข้างข้าง
มันหวกหน่อยไม่เป็นหวกเขียดแหม
มันกินบ่ได้อย่ามันขึ้นเสียงได้บ้าขอร้อง
จ้า ที่เบิ่งป่าตาอ้วนแล้วสิไปสอนเอาผู้เดียวเด้
ได้อยู่มังหันมันบ่มี จะไปสอนว่าเสียงมันไง
เกรงกลัวว่าถ้าเกิดว่าหลังจากคลิปนี้ปล่อยไปนะคะหวกมันอาจสิโตหวกมันอาจสิใหญ่ญาติคนชาวบ้านหูนะคะก็เลยแบบเก็บเป็นความลับท่ายไปนี่แพ่นไปว่ารู้ได้ว่านี่หน้าผู้ใดเข้าลักมาหาอยู่หากินหน้าผู้อื่น
เราลักมาหาอยู่หากินนาผู้อื่น
แต่เราจะไปดูนะคะบรรยากาศการแบบหาอยู่หากินเศร้าอีสานบ้านเฮาสิเป็นจังไดฮอดย่ามกับสิมีหวกอันนี้เป็นช่วงเวลาแบบไถหุดหน้ากำลังที่สีแบบเฮ็ดหน้ากันนะคะ
มึงแข่งกันกับกูบ่
แข่งกันบ่แต่ตอนนี้หน่อยมึงกับแพ้กูเบิร์ดปีแล้วกูบอกตรง
ทุนละ ตอนนี้ก็คือบ่อจ้ะ
ทุลาอย่างหนู เดี๋ยวเราจะมาแข่งกันนะคะว่า ยี่เกดกูไปเอามังหา
มันแสบกว่าลาบงัวอยู่บ่ผู้สาวไหมเธอนั้น
ว้ายได้น้อยขนาดนี้ไม่เล่นด้วยค่ะไม่เล่นด้วย
เออ
นี่ปูปูอีปูอีปู
เฮ้ยงัว
เกด
เอาแม่กระปู
นาเกียรมาดูนะคะทุกคนนี่ก็คือฮวกกบของเรานะคะนี่หน้าตาเป็นแบบนี้ปังปุริเย่มากไม่แข่งแล้วเราหากินด้วยกันนี่แหละแข่งไปมันก็แบบแพ้กูอยู่ดีอ่ะ
กูสิแข่งจ้ะ
เราก็ได้มาแล้วนะจากน้ำพักน้ำแรงของเรามื้อนี้ต้องได้มกอ่ะเนาะคือสีแสบเนาะที่เห็นตอนเป็นเด็กหน่อยเคยหากินแบบนี้น้ำกันนะคะแล้วก็อีเกดมันมักหลักบอกได้คำเดียวว่ามันขี่หลัก
กูก็คือบ่เคยหลักเฮ้ยงัว กูก็คือบ่เคยหลัก
ไปพอ
อันนี้คือปลานา
ก็คือไปจีเนาะมาแล้ว
โอ้ยมันสิเป็นปักมือเด้อ
เจ็บปากแอลอยู่เด่นหนู เข้าไปสอนให้คุณปะ ลุกลุกลุก ลุก
อุ้ยได้อีกแล้วนะ ปลาเข็งตัวใหญ่
คือหากินหมันแต่ว่าพ่อใหญ่ขึ้นไหม ตะกี้ก็เป็นคลิปแรกก็เป็นก้นเนาะ หามกัดกูมันกำลังเป็นขาก็คือมันกำลังโตนะคะใครเคยหากินแบบวิถีอีสานแบบนี้จะคิดถึงบ้านมาก แต่กบสนมาได้ขามันคืออ่อนแท้
มึงเอาตีปากกูเห็นยัง
การที่เอากบตีปากหรือเอาเขียดตีปากนี่ก็คือ วิธีชาวบ้านเฮาอีสานเฮาสิมักว่า การที่เอาตีปากก็คือตีกับเด็กน้อยที่บ่ค่อยเว้าตีให้มันเว้าดู
ทุลายังต้องตีปากกู
กะทุลาให้มันมึงเศร้าเว้าไง
เป็นหมาเป็นปะ
สิดีติ
ได้บักหลายเลย
สิดีติ
ได้หลายกว่าเฮาอ่ะ
เข้ากับท่าน มาสั่นตามนี่ก่อนไปให้ก่อนไป โอ้ยได้หลายบักเก็ตทั้งบุญบ่ค่อยมีแม่ป่าทั้งนี้หลายหลาย
ตักไปคุณมัน
อันนี้คือการล่องวิ่งนะคะเราจะพาทุกคนไปล่องวิ่งนะคะ
ลองไปลองมาแข่งเอิ้นแข่ง
หวกนี่ก็คือเวลาน้ำแห้งมันก็ฝ่าตัดหางตัดขาจากฟองมันบ่เพื่อสิเป็นกบ เพราะว่าการที่เป็นกบมันก็สิอยู่ได้ถ้าเป็นหวกก็อยู่ได้แต่น้ำแต่ถ้าเป็นกบอ่ะก็คือสิสามารถอยู่น้ำไงก็คืออยู่กับดินที่มันชุ่มชื้นได้
ไอ้แม่
แคบมาดู
คนผู้อยากเอา
เฮ้ยบังบาทของข่อยที่ล่ะ ปังบ่จะว่า
ผู้ว่าจะบ่มีหลาย
ปังปุริเยก็คือตัวใหญ่ค่ะวิธีเฮาแบบโอ๊ย เกียดทุกบอกกับครูครั้งนะนี่
มีทั้งปลาดุกปลาเข็งกับปู
มีทุกอย่างนะคะ
ปลาหัว
ไปแม่
ปลาดุกครับปลาดุกอีกแล้วเหรอ
นี่
กูได้หลายตัวแล้ว ปลาจ้า หวานมาก อันนี้คือเขียดกีฬานะจะเอาตีปากอ๋อมันมีไอ้ตัว ปากเป็น ปากเป็น
ไม่สวยหรอกพี่แต่หากินหมานะฝากให้คิด
แก้วอันนี้คือเวลาต้มเยอะใช่ไหมเราจะทำแบบนี้ เพื่อที่จะให้ตมมันออกเพื่อเราจะได้เห็นว่าเราสอนใดอีหยังแน่เราอาจจะพูดไทยพูดกลางพูดอีสานบ้างนะคะฟังเอานะคะ อันนี้ก็คือการสะบัดทิ้งเศษทุกอย่างออกนะคะก็คือ แบบนี้ คือแบบถามสักนิดว่าแบบใช่เรื่องบ่
สกลนครอำเภอนิคมน้ำอูนเขาเรียกว่าแมงกะโซ
บ้านโคกราม
แมงสีเสียด
อยากคู่ที่ไม่รอแต่ว่าหากินมัน การหากินแบบนี้บ่แม่นว่าบ่เมื่อยเด้อพี่น้องแต่มันคุ้มและมีความสุขการที่เฮาได้มาสัมผัสอีสานบ้านเฮามันเป็นสิ่งที่แบบล้ำค่าและหาบ่ได้อีกแล้วแต่บ่รู้ว่าของกินหมู่เนี่ยสิเบิดและหายไปจากเฮาอะตอนใดซึ่งมันจะมีช่วงหนึ่งคือไม่มีเลย ตะกี้ก็สิแบบน้ำทงไฮทงหน้าเฮาก็สิมีแต่แนวกินบ่อึดเงินบ่ได้ใช้ทุกวันนี้สภาพอากาศไม่เหมือนเดิมอีหยังเขามาหลายขึ้นแต่ไม่เป็นไรค่ะเฮาก็สิหากินต่อไป สู้ในแบบของตัวเองนี่คำคมอะไรของฉันเนี่ย ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปหากินกันต่อ สวัสดีค่ะอีฉันไพลินวงษาและนี่เกตมณีลูกน้องของอีฉันเองค่ะและนี่ข้างหลังของเราก็คือฮวกทั้งนั้นเลยค่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมฮวกแถวบ้านของเรากันค่ะไปเลยค่ะ และนี่ก็คือวิธีชาวบ้านของพวกเรานะคะในการทำมาหากินนะคะ
วิถี
เอาใหม่ค่ะ และนี่ก็คือวิถีชาวบ้านของเรานะคะในการหาฮวกนะคะฮวกนี่จะออกเฉพาะเวลาฝนตกมาอีกครั้งนะคะน้ำข่อนก่อนทำนานะคะและเราก็จะไปซ่อนฮวกให้ดูนะคะทุกคนไปดูกันค่ะ การซ่อนฮวกของเรานะคะจะซ่อนกลับไปกลับมานะคะเพื่อฮวกนะจะอยู่ในถวิงของเราต่อไปค่ะ และนี่เราก็จะอาจจะเซนิดนึงเพราะว่าเรา วินแล้วนะคะ ไปใส่กับคู่ ถือไปเลย เป็นยัง เงียบบ่เล่นมุกกับกูอีก
อีแบมมันเพชรเข็ดพ่อเรื่องเมือง
โอเคนะคะนี่เราก็คือซ่อนบาทสุดท้ายของเฮาก่อนเดี๋ยวเฮาสิไปเฮ็ดกินเดี๋ยวเฮาสิขึ้นให้เบิ่งว่า เมนูที่เฮาสิเฮ็ดน่ะ เฮาสิเฮ็ดอีหยังแหน่ทั้งฮวกทั้งปลาทั้งปูเมนูสิขึ้นให้ข้างเทิงนะคะสำหรับมื้อนี้บ่มีหยังหลายนะคะอยากให้ทุกคนได้มาเบิ่งวิถีชีวิตบ้านเฮาว่าเวลาก่อนที่สิเฮ็ดนาไถหุดก่อนหว่านข้าวเนี่ยเวลาฝนตกมาเนี่ยห้ำอยู่หน้าดินเนี่ยฮวกมันสิออกมา อะไรปีหนึ่งสิได้กินฮวกเที่ยหนึ่งทุกอย่างวิถีชีวิตป้าคอนก็สิได้ปีหนึ่ง เอามึงเราปิดคลิปหน้าก็ได้ <laughs> โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะอยากให้ทุกคนได้มาดูวิถีชีวิตชาวบ้านนะคะอีสานเฮาน่ะเป็นจังไดเวลาย่ามไห้ย่ามหน้าเวลาฮวกออกกับมาสอนนะคะ แต่มันค่อนข้างที่จะหมดไปแล้วนะคะ กับการหากินธรรมชาติของเรา อันนี้ก็อยาก
มันแรง
มันแรงสู่เขาบ่ได้ดอกเนาะบ้านเฮามันแรงอีหลีอยากมาเฮ็ดคอนเทนต์ดีๆเฮ็ดคลิปดีๆให้พี่น้องเบิ่งนะคะสำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายค่ะคิดฮอดพี่น้องยามไฮ่ยามนาเด้ออย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแบมไพลิน Channel ด้วยนะคะขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษของเราด้วยนะคะกาเกตเรสซิ่งนะคะจากบ้านโคกรามแล้วก็แขกรับเชิญพิเศษของเรานะคะ ก็คือแม่กาเกตนะคะ ก็คือแม่สาวอ้วนนะคะ ก็คือเจ๊ตุ๊กปากประแดกนะคะ และลูกของเขานะคะ
ปากมาแดก
ไม่ค่ะ แกเป็นคนน่ารักที่สุดในหมู่บ้านถ้าที่แบบเคยสัมผัสมาแกชอบเล่นไพ่นะคะ ปากร้ายแต่ใจดีนะคะ ท่านผู้นี้ก็คือยืมตังค์แน่สัก200ได้ปะ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนี้ค่ะ
อย่าคือสอนได้แต่ไปโรงเรียน
อีเดี๋ยวคือดูถูกเลยแท้อีเดี๋ยวลูกผู้ใด
ลูกแม่
ตี
แถวเป็นอีหยังอ่ะ
ดุดดุด
มันแสบกว่าลาบงัวอยู่บ่ผู้สาวไหมเธอนั้นลีลาท่าทางมันได้ครึ่งเฮาจังน้อยอยู่บ่เบิ่งส่งแล้วฝันเรือ